สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามา
อะไรมึง stream เหรอเทน
ดูไม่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 กูอัดคลิปเฉยๆอัดคลิปบอกคนดูเขาเฉยๆว่า กูจะย้ายมา stream Twitch ละ
เชี่ยเฟียวอ่ะ
อืมมันก็เนี่ยแหละแค่นี้แหละมีเนี่ยแหละไอ้เหี้ยสิบยี่สิบวิพอละคลิปเนี่ยเอาจริงปะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูช่อง นี่สกิลดาวชื่อเดิมเป๊ะเลย เดี๋ยวแปะลิงก์ให้เลยนี่ก๊อปลิงก์สดๆเลยดูไว้พวกมึงอะ นี่ติดตามให้กูด้วยจนถึงห้าสิบคน แค่นั้นแหละ
ถ้าเกิดติดตามถึงวันคนเดี๋ยวเทนเปิดตูดออกกล้องโชว์
เอ่อ อืมเปิดสุดหลอกต้องโชว์พ่อเอาไงสัตว์ แหม ที่พื้นที่ว่างเก้าสิบสาม
ไอเทนเต้นระบำจำบาโชว์กล้องเลยถ้าเกิดถึงหนึ่งพัน sub อ่ะ
เดี๋ยวไป stream มา Twitch ช่วงสักดึกๆหน่อยแล้วกันแต่พรุ่งนี้อาจจะ stream แบบแถวๆช่วงเช้าๆเลยก็
บอกด้วยฮะกู stream ด้วย
คงไม่ได้ stream ไปประทัด stream ก็ไป report แค่นั้นแหละ
อืม
ไปเจอครับทุกคน bye ขอให้กลับมาดูกันเหมือนเดิมนะถึงแม้จะไม่ได้ stream มานานแล้วก็
อย่าลืมนะครับถึงพัน
กลับมา
sub เดี๋ยวเทนเต้นระบำจำบะโชว์
กลับมาดู พัน sub พัน sub หรือพัน follow
พันเออพันฟอพัน sub อะสักอย่าง
หมื่นถ้าหมื่นหมื่น follow หมื่น follow หมื่น follow เปิดกล้องแค่นั้นแหละ ห้าพันฟอร์ดีกว่าห้าพัน
มือ
follow เปิดกล้องไปละทุกคนเจอกันครับ
ห้าพันฟอเปิดกล้องหมื่นฟอเปิดตูดเห็นบอก
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนอะ เจอกันครับทุกคน bye ครับ ฝากมาติดตามด้วยนะฝากมา follow ด้วย bye